ที่หินลาดในนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเราก็โดนคุกคามไร่หมุนเวียนนะคะ แล้วก็เรื่องสิทธิ์ของชุมชนด้วยค่ะ การเข้ามาของเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีการแจ้งเตือนใด ๆ หรือว่า บุกรุกใช้คำว่าบุกรุกพื้นที่เนาะ โดยที่ไม่เคารพสิทธิ์ของชุมชน ไม่เคารพกติกาของชุมชน และเข้าไปในพื้นที่โดยที่ไม่บอกกล่าว แล้วก็มีการทำลายข้าวของ เราก็ถือว่าเป็นการบุกรุกที่รุนแรงมากนะคะ แล้วก็ทั้งไม่เคารพสิทธิ์ของชุมชน ซึ่งชุมชนเราเนี่ยก็เป็นชุมชนที่ทำไร่หมุนเวียนมาเป็นร้อยๆกว่าปี ซึ่งเราทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องป่าเนี่ยหนูว่าเราทำได้ดีกว่าเจ้าหน้าที่อีกในการจัดการ แล้วก็ มันสามารถทำได้ยั่งยืนกว่า แล้วก็ยังมีมันเรียกว่าป่าที่มีชีวิตเนาะยังเป็นที่ที่เรียกว่ามันมีชีวิต แต่ว่าในตอนนี้ที่เราถูกคุกคามเนาะเราก็เป็นการที่เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมอย่างมาก ซึ่งที่จริงแล้วมันก็ไม่เป็นธรรมมานานแล้วแหละ แต่ว่า วันนี้เราก็คิดว่าเราก็ยังต้องพูดเรื่องนี้อีกครั้ง เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิทธิ์ที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง แล้วก็มีบัตรประชาชนเหมือนกัน มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งเหมือนกัน แต่ว่าการสุดท้ายแล้วความเท่าเทียมที่เราได้มันก็ได้ไม่เท่ากันอยู่ดี